เฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยผลิตได้จากไม้หลายชนิด เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าไม้ HMR กันบ้างไหมครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง งานเฟอร์นิเจอร์ built-in เป็นส่วนที่เราใช้เติมเต็มฟังก์ชันต่างๆ ภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้โชว์ของ หรือตู้เก็บของต่างๆ ซึ่งจะเพิ่มความสะดวกสบายและความสวยงามให้กับห้องนั้นๆ วัสดุหลักที่เราใช้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ built-in นั่นก็คือไม้ ซึ่งแบ่งเป็น สอง กลุ่มคือไม้จริงและไม้เทียม วันนี้ยอดจักรจะมาเล่าเรื่องของไม้เทียมตัวหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยม นั่นคือไม้เทียม HMR หรือช่างบางคนอาจจะเรียกว่าไม้เขียว HMR นั้นย่อมาจาก High Moisture Resistant Board ซึ่งจุดแข็งของไม้เทียมชนิดนี้คือการทนความชื้นสูง และราคาที่ถูกกว่าไม้อัด ไม้ HMR นั้นนิยมอย่างมากในการนำไปบิวตู้ในจุดที่มีความชื้นสูง เช่นตู้ในห้องน้ำ หรือห้องแต่งตัว เพียงแค่คุณใส่ใจเรื่องวัสดุในการสร้าง ก็สามารถเพิ่มอายุการใช้งานของ built-in ได้อีกหลายปี และสำหรับเพื่อนคนไหนอยากขายบ้านโซนกรุงเทพสมุทรปราการ ยอดรับซื้อทุกสภาพ ส่งมาทาง inbox หรือติดต่อตามเบอร์หน้าโปรไฟล์ได้เลย ขอบคุณครับ